เธอที่ต้องภาวะ เอาอีกแล้ว
ครูเลดี้เป็นไงบ้าง
ครูตัวเย็นเฉียบเลยค่ะ
ร่างกายครูเลดี้แปรปรวนมากครับ ดวงจิตเสื่อมสลายลงไปทุกวันทุกวัน
ครูเลดี้เป็นปอบจริงๆเหรอครับเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เป็นปอบจริงๆเป็นปอบถาวรด้วยไม่ใช่ปอบฟรีแลนซ์
ทำไมไม่มีใครบอกอะไรพวกเราเลยอะ
เออคือครูเพ็ญศรีอะครับเขากลัวว่าคนจะรังเกียจแล้วก็หวาดกลัวครูเลดี้อะครับ
ไม่มีใครเขาคิดอย่างนั้นหรอกครูเลดี้อ่ะไม่เคยทำร้ายพวกเราเลยมีแต่ความรักความปรารถนาดีให้ด้วยซ้ำอ่ะ
แต่ชาวบ้านกับคนอื่นๆเขาไม่ได้คิดแบบเรา ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเลดี้เป็นปอบอะเลดี้อะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่นอน
ครูช่วยพวกเรา ครูถึงเป็นแบบนี้ ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา
ครูคะ ครูเลดี้ดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ดีขึ้น ครูเลดี้ดีขึ้นเด็กๆสวดบทสวดบูชาครูเลยเพราะว่าจะให้ครูเลดี้อ่ะมีกำลังไงเร็วๆลูกสวดเลย
ใช่ใช่ต่อเลยลูก
อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้
เด็กๆสวดบทบูชาครูให้ครูเลดี้กันไม่หยุดเลยอะครูเลดี้ก็ยังไม่ฟื้น แต่อาการก็ดีขึ้นมากนะ
ผีตานีตัวนั้นน่ะกับวิญญาณปอบในโรงเรียนน่ะฉันมั่นใจมากว่าหมอผีอ่ำน่ะอยู่เบื้องหลังแน่นอน
มันชัดเจนอยู่แล้วมันต้องมีใครเนี่ยต้องการทำให้โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ปลอดภัย ทำให้ชาวบ้านอ่ะอกสั่นขวัญแขวนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ครับ
จริงแล้วนี่ถ้าครูเลดี้นะไม่จัดการอีผีตานีไปก่อนอ่ะต้องมีคนบาดเจ็บไม่ก็ตายแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันต้องหาคนที่อยู่เบื้องหลังมาลงโทษให้ได้
ผมว่านะครับเราควรจะเอาเลดี้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ
จริง เพราะว่าหมอผีอ่ำอ่ะมันจ้องเล่นงานเลดี้อยู่
เลดี้ก็คงไม่สบายใจครับที่ต้องทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ผมว่าผมจะพาเลดี้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้มันมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนกลางเต็นท์เฝ้ายามให้เลดี้เองแล้วพรุ่งนี้เช้าผมจะพาเลดี้ย้ายออกไปครับ
อืมดีเลย
อืม ดีเลยอ่ะ
ผมกับเพื่อนๆขออยู่เฝ้าครูเลดี้ด้วยได้ไหมครับ
อย่าเลยครูว่ามันอันตราย
แต่ถ้าครูเลดี้จะอยู่หนองแม่เป็ดเป็นวันสุดท้าย ขอให้ผมกับเพื่อนๆทำเพื่อครูเลดี้เถอะครับ
อืมเออ สงสัยเลดี้คงตื่นแล้วอ่ะอืม อืม อืม เอา บันโก นี่ บันโก ทำไมละเมอมานอนตรงนี้เนี่ยฮะ บันโก นี่ เฮ้ย วันโก วันโก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย นี่ก็ไม่มี อย่าบอกนะ ว่าเลดี้กลายร่างแล้วอ่ะ สิบทิศ วันดีออมมี่
ครับ
เฮ้ย มังกร มังกร ทำไม แค่คืนเดียว ทำไมทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ ฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ย ฮะ ยังอยู่นี่นะ ฮะ โล่งอกไปที เดดี้
เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมคิดว่าจะเสียคุณไปซะแล้วอะ
ยังหรอกค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่วันนี้
ต่อไปเนี่ยผมสัญญานะครับ ว่าผมจะไม่คิดเรื่องอื่น นอกจากจะหาทางแก้คำสาปให้คุณให้ได้ โดยที่ไม่สูญเสียคุณไปอะ เรามาลองหาวิธีกันนะครับ ว่าเราจะกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ยังไง เพื่อที่จะลบล้างคำสาปและแก้ผลกรรมให้คุณให้ได้ อาจารย์อ่ำ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่มันก็แค่กายทิพย์ของอาจารย์อ่ำที่มันส่งกระแสจิตมาก็เท่านั้นเอง
ในที่สุดข้าก็ตามหาเองจนเจอ
อย่ามายุ่งกับเลดี้นะออกไป
ไม่มีใครขวางทางข้าได้เลดี้ เอ็งไม่มีวันหนีข้าพ้นไม่มีวัน เตรียมตัวไว้ดี มันถึงเวลาแล้วที่เอ็งจะต้องเป็นทาสของข้า <laughs>
ลับสุดๆ จากวงในสายมูตัวจริงระดับโลก วันนี้เป็นวันที่ประตูนรกเปิด แล้วหวยเนี่ยมาออกที่หนองแม่เป็ด ทุกคนระวังตัวไว้ให้ดี เพราะจะมีผีปอบออกมาไล่กินตับ โดยมีครูเรดี้ตัวแม่ของผีปอบนำทีมจ้องกินลูกหลานของทุกคน
ปล่อยให้สอนหนังสือลูกหลานอยู่ตั้งนานที่แท้ก็ต้องจะกินตับเด็ก อย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเออมาพวกเราไปจับนางปอบมาเผากันไป ออกมา เลดี้ ออกมา ออกมาเลดี้เลดี้ออกมา
เราอยู่ไม่ได้แล้วคุณ รีบหนีกันเถอะ
เราจะทำไงดีอะคะ แล้วแล้วเราจะไปไหนอะ ฮะ
ออกมา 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 เลดี้ออกมา เฮ้ยตาเลดี้หนีแล้วเฮ้ยหยุดนะ ไป ไปเร็วไป เลดี้
ที่นี่แหละเป็น safe house ของคุณ เป็นบ้านญาติของผมเองเขายกให้ผมกับพี่เพ็ญศรีตอนที่เขาเสียชีวิตไป ที่นี่ห่างไกลจากหนองแม่เป็ดประมาณสิบกว่ากิโล ผมว่าไอ้อาจารย์อ่ำเนี่ยมันต้องสัมผัสดวงจิตคุณไม่ได้แน่ๆเลย
ฉันใช้วิชากลบกลิ่นปอบช่วยด้วย น่าจะป้องกันได้อีกเยอะ
อืม เฮ้ย เสียงใครร้องไห้อะคุณ เฮ้ย
ฉันว่า มันดังมาจากในตัวคุณนะ
เฮ้ย พี่เพ็ญนภา
และนางนพมาศปีนี้ได้แก่
ผมจะจัดการประกวดนพมาศขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะผมจะให้พี่เพ็ญนภาได้ชนะให้เขาทำตามความฝันของเขาให้สำเร็จ
เลดี้เลดี้
อันที่จริงเราไม่ควรรักกัน แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ท่านก็จะรักคุณ
เคยตั้งคำถาม จะอยู่ไปเพื่ออะไร จนฉันได้พบได้สบตาเธอวันนั้น เธอทำให้ฉันได้รู้เมื่อได้อยู่ได้รักกัน เมื่อได้เป็นคนสำคัญ ทุกๆวันก็มีความหมายเธอเติมชีวิตให้ฉัน ช่วยมาต่อลมหายใจ ให้รู้ว่าอยู่ไปเพื่อใคร จากนี้และตลอดไปฉันอยู่เพื่อรักเธอ หากวันนั้นถ้าเราไม่ได้พบกันในวันนี้ก็คงไม่ได้พบเจอกับความรักของเธอ ที่เติมเต็มหัวใจ อยากให้เธอเป็นเธออย่างนี้ทุกวันต่อเติมฝันด้วยกันอย่างนี้เรื่อยไปแค่